เป็นคิวแรกของประเทศไทยขับคนแรกในตอยในหมู่บ้านอะไรเงี้ยจองเข้ามาได้เลย,เลยเแล้วอรับจองเขาเรียกว่าถ้าอยากเท่ก่อนนะฮะต้องต้องจองก่อนนะใช่นะอยากเท่ก่อนอยากขับก่อนจองก่อนเลยครับเงื่อนไขตามประกาศราคาตามประกาศจองได้เลยครับตอนนี้นประกาศอีกทีย้ำตอนนี้เรารับจองรีโวตัวใหม่ลแล้วสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะโอโตยะ้าพาเพลแล้วเหลียงโตยตตาพาวร์ครับวันนี้ก็ยังเป็นช่วงโควิดเป็นเดิมนคุณเครับแล้วก็ร้อนมากๆด้วยร้อนสิแต่วันนี้เนี่ยดูชิคเียรแล้วมาเรารีวิวที่เราจะหยุดรับจองรีโวตล็อกโคเอ้ยรีโวแล้วล็อกโคตัวสมปจิบัติสมเก่าแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวตัวใหม่มันจะมาเดืนหน้าอยู่แล้วรีโวครับนะฮะวันนี้เราก็เลยจะมา แจ้งรายละเอียดการเปลี่ยนแปลงของเขาแล้วมีอะไรปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาด้วยใช่ไหมเฉลียงใช่คือจุดประสงค์วันนี้เราจะมาแจ้งว่าตอนนี้รีโวตัวเก่าอยู่รับจองก่อนนะครับอย่าเพิ่มจองพอแล้วตอนนี้ตอนนี้หารถให้ลูกค้าไม่ทันจริงๆนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตเปลดรับจองรีเวตัวใหม่เลยเพราะว่าเดี๋ยวรีเว่ตัวใหม่เดนหนแากก็มาแล้วอ่ะใช่ครับเราก็เลยจะมาแจ้งให้ทราบครับครอบคาก่อนว่าเอามันมีอะไรเพิ่มเติมมีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วมีอะไรที่มันเปลี่ยนไปจากหน้าเดิมของเราถูกต้องครับผมมาบอกภายภายนอกรกไหมครัภายนอกว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปก่อนไหมเพราะว่ามันเราอยู่ที่รถแล้วอ่ะโอเคก็เอาเป็นแบ่งเป็นตัวสูงและตัวเตี้ยกันเอาตัวเตี้ยก่อน ตัวเตี้ยตัวเตี้ยเป็นยังไงบ้างครับมี่กระจังหน้ากระจังหน้าที่เปลี่ยนไปของเดิมมันก็จะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเป็นตัวใหม่กระจังหน้ามันเปลี่ยนไปแน่นอนแต่ถามว่าหน้าตาเป็นยังไงเราก็ยังไม่ทราบเพราะตอนนี้ตัวเตี้ยมอเตอร์เนี่ยยังยังไม่อนุญาตให้เอาภาพออกสื่อโซเชียลนั่นเองนะครับอ่ะเราต้องจับอันนี้เูื่ออะไรเราจับกระจังหน้าแล้วมีอะไรข้ใหม่ล้อปะล้อลายล้อแม็กงไหมลายล้อแม็กซ์เนี่ยยังยังไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนไหมอาจจะเป็นลายเดิมก็ได้แต่ ข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นตัวเตี้ย,ย,ยจะมีตกแต่งซุ้มล้อสี่ล้อเลยก็คือตรงนี้นะใช่แต่อาจจะไม่ใช่คี้ตัวนี้นะใช่ใชไม่รู้คี้ตัวไหนแต่ที่แน่ๆที่เรารู้มาก็คือจะมีกระจังหน้าไก่ซุ้มล้อตรงคิยตรงนี้ในรุ่นตัวเตี้ยในรุ่นตัวเตี้ยถูกต้องทั้งเป็นทั้งแพรและสี่ประตูใช่ไหมคุณเหรือนเออรตัวเแจ้ยแบบนั้นนะฮะทั้งแพรทั้งสี่ประตูนะแล้วตัวตอนเดียวหรอพูดถึงตอนเดียวรถตอนเดียวเชิงพาณิชตอนเดียวเชิงพาณิชก็เดียวนะมันก็ย ตอนเดียวเชิงพาณิชย์เนี่ยแจง้งตรงเลยครับไม,ไม่มีข้อมูลส่งมาให้เขาพอมาตัวตัวยกสูงหรือตัวยกสูงอ่ะตัวยกสูงนะครับยกสูงเนี่ยเบื้องต้นเขาแจ้งมากระตังหน้าเปลี่ยนแน่นอนเหมือนตัวเตีย้ยนะครับอ่สองอ,อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นการเดาของผมเองคือ,อกันชนหน้ากันชนหน้าน่าจะเปลี่ยนเพราะว่าในโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่าใน YouTube เนี่ยเขามีการเอารูปตัวอย่างมาลงชิ้นกันชนหน้าเนี่ยเปลี่ยนใหม่แล้ว นะครับแต่ถามผมมีข้อมูลจากตัวเวาโมเตอร์เรียยังไม่ยมีนะนะครับแต่ข้อมูลจากโซเชียลเน็ตเวิร์กมาเพียบก็คือกันชนหน้าเปลี่ยนแล้วนะครับก็จะมีกระจังหน้าที่ที่เปลี่ยนแน่แต่แต่กันชนหน้าเราเดาเอาดาเดาจากข่าวลือคือว่าน่าจะเปลี่ยนน่าจะเปลี่ยนครับกันชนหน้าคือข่าวลือนะมันมีคือข้อมูลต o วเวตาที่เรารู้มาว่าจะมีกันชนหน้ากันกระจังหน้ากันชนหน้าแล้วก็ไฟท้ายที่เปลี่ยน คือข่าวแต่เฟอร์ต้ามอเตอร์เนี่ยแจ้งมาแค่กันตังแน,น่ส่วนกันชนหน้ากับไฟท้ายแล้วก็ลายล้อแม็กเนี่ยคือข่าวเลือดเป็นข่าวเลือดจากโซเชียลเน็ตเวิร์กซึ่งอ,อาจจะเป็นข่าวจริงก็ได้ใช่เพราะว่าตรนะงนี้คนไทยโซเชียลเนี่ยถ้าไม่รู้จรงิงคงไม่มาเอาเอามาลงถูกต้องเพราะว่าเขามีรูปจากประเทศอื่นน่ที่เขาเริ่มตัดตัวกันแล้วส่วนเราเราพูดถึงภายนอกเวลาที่เรารู้มา,านะคร่าวๆนะแต่ไอ้ที่เรารู้จริงอะ คือรุ่นที่มันเปลี่ยนไปแล้วก็เพิ่มเติมเข้ามาปรับเปลี่ยนชื่อของเกรดรุ่นใช่แล้วก็เพิ่มเติมอะไรหายไปอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่ครับ A t จะไม่มีต่อไปเปลี่ยนเป็น nt nt คือเกี่ยวกับตัว J จตัวเจคือตัว่มต้นใช่นะครับตัวนิดนิดคือตัวอนิดเนี่ยย่อมาจากมีเดียมก็คือตัวกลางกลางใช่ก็คือมาจากก็คือตัว E ีนั่นแหละมาแทนตัว E ีอ่าตัวตัวบนสุด high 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 เนี่ยก็คือตัวสูงสุด มาแทนมาแทนเกตรุ่นก็คตีตัวตีกูดใช่ไหมอ่ะเราเรามาดูกันว่าแต่แต่ละประเภทแต่ละรุ่นรถเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างใช่เราต้องขอดูสกิดเพราะว่ามันเยอะและเรียนมันเยอะเลย ครับแล้วตัวเตีย้ยเนี่ยในเรื่องสมาร์ทแคปกับ4ประตูเนี่ยม,มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับที่เปลี่ยนไปเลยนะคุณหลวงเมื่อก่อนเนี่ยตัวทั้งแคปทั้ง4ประตูมันจะมีออโต้ใช่ไหมก็คือเป็นเจออโต้อยู่ในเกจเจใช่แต่ตอน,น,ต Auto, นเ,เ,เนี้ยตัวออโต้เกจเจเนี่ยยกเลิกหมดทั้งแคปทั้ง4ประตูเลยครับจะไปอยู่ในตัวอ e. ีตัวอ e. e. ีที่เรียกว่ามิดอ่ะอ๋อถ้าเป็นตัวรุ่นใหม่เนี่ยเรียกว่ามิดใช่ก็คือก็คือยังเหมือนเด็กก็จะมี NT กับมิด สองตัวแต่ว่าในปีเกียออโต้เนี่ยเราจะอยู่ในรุ่นเอ็นทีอย่างเดียวก็แปลว่าตัวตัวใหม่เนี่ยเปลี่ยนจาก J กับ E เป็นเอ็นทีกับมิดแต่เกียออโต้จะอยู่ในรุ่นมิดใช่ครับประมาณนี้เรามาตัวสูงให้ดีกว่านะคุณเหลืองตัวสูงครับตัวสูงหน้าที่คุณเหลืองแล้วตัวสูงครับเพราะว่าคุณเหลืองดูตัวสูงมากไม่ใช่แล้ว ตัวสูงเลยนนี่เราถึงต้องรีวิวตัวเตี้ยนี่ไงโอเคอ่ะทีนี้ทีนี้มาดูตัวตัวสูงกันครับตัวสูงเนี่ยแบ่งเป็นพรีเลนเนอร์กับโฟวิลแล้วกันนะครับเราจะพูดถึงตัวพรีเลนเนอร์ก่อนนะครับตัวพรีเลนเนอร์เนี่ยตัวแครบอ่าเป็นเอาแครบก่อนเนาะอ่ะตัวพรีเลนเนอร์แครบตัวพรีเลนเนอร์สมาร์ทแครก่อนนะครับอ่าอง่ายๆเลยครับก็คือจะยกเลิกรุ่น e ธรรมดาอ๋อก็คือที่มันต่างจาก e พาร์ คือรุ่นน้ธรรมดาเนี่ยไฟหน้ามันจะไม่ใช่ปรเดคเตอร์อ๋อแบบนี้ใช่อ่าแล้วก็ไม่มีเลย์ไลท์เป็นไฟหน้าธรรมดานะครับที่ไม่ใช่ไฟตัวเนี้ยนะครับแล้วก็เป็นเครื่องเล่น C D M P 3อืซึ่งความนิยมจะน้อยกว่ารุ่นรุ่นพวกนี้รุ่นที่ไฟหน้าเปลี่ยนแล้วหน้าจอ D V D พร้อมกล้องมองหลังให้ด้วยมันเลยทำให้ตัว E ธรรมดาเนี่ยขายขายน้อยดอกดอเขาก็เลยยกเลิกตัว E ธรรมดาไปครับอ่าอันนี้หายไปหนึ่งรุ่นแล้วแล้วมีอะไรอีกอ่แล้วก็รุ่นอื่น ยังคงไว้เหมือนเดิมนะครับ<อ>แค่เปลี่ยนแค่เปลี่ยนจาก JEG เป็น NT mid high นะครับ<อ>ผมแล้วก็ในรุ่นล็อกโคเนี่ยล็อกโคแค์แคกนะครับะ<อ>จะมีแค่เครื่อง24 0โอโต้เท่านั้นไม่มีเกียร์ธรรมดาแล้วล็อกโคนะครับในสมาร์ทแคป็บยกสูงขับ2เนี่ยจะมีจะมีแค่ <S <S เกียร์ออโต้อย่างเดียวจะมีแค่เกียร์ออโต้อย่างเดียวในสมาร์ทแคปยกสูงขับ2นะครับแล้วมีแค่เครื่อง24 0 0ด้วย พิลเนอร์สี่ประตูอ่ะต่อไปพิลนเนอร์สประตูขับ2ยกสูงนะอ่าตัวนี้เหมือนกันครับก็คือเกรด E ธรรมดาเนี่ย E อิงแรธรรมดาเนี่ยยก่ายน้อยอ่าเขาก็เลยยกเลิกนะครับเลิกอ่าไปทํา E พัดอย่างเดียวซึ่งซึ่งตอนนี้นะครับนอกจากยกเลิกตัว E แล้วนะในรุ่นสประตูยกสูงขับ2นะแล้วยังมีการยกเลิกล็อกโค้ดสอ G ธรรมดาด้วย นะครับแล้วก็มีการยกเลิก2.8ล็อกโคเกียร์ออโต้ต่อท็อปด้วยเพราะว่าราคามันสูงแค่ตอบว่าล็อกโคทั้งขับทั้งทั้ง4ประตูพีเรเนอร์เนี่ยจะมีแค่2.4เกียร์ออโต้เท่านั้นใช่ไหมครับต่อไปเนี่ยนะครับล็อกโคในรุ่นพีเรเนอร์นะครับขับ2องจะเป็นสมาร์ทแคร็บแบบสประตูเนี่ยมีแค่2.4ออโต้เท่านั้นก็คือรุ่นเดียวใช่รุ่นเดียวเลยล็อกโคนะครับส่วนส่วนในรุ่น4ประตูเนี่ยเหมือนเดิมครับ เราเปลี่ยนจาก JEG เป็น Entry Mid High เหมือนเดิมนะครับผมโอเคครับอะต่อไปครับโฟวิวเลยต่อไปเป็นโฟวิวเอาไหมคุณโบเอาไหมไม่คุณเหลียนพูดเลยง่ายนะโรศั์ปิดละออ่ะรทีนี้มาดูในโฟวิวนะครับโฟวิวเนี่ยเอาสมาร์ทแคปก่อนนะครับสมาร์ทแคปโฟวิวเนี่ยเราจะยกเลิกตัวสมาร์ทแคปล็อคโค2.8ุกิโลธรรมดานะครับ กท่ากับว่าคือ2.8แล,ล้วโคจะไม่มีต่อไปแล้ว<ช>มีครนะับเขายกเลิกกี่รธรรมดาก็จริงแต่ไปผลิตเกียร์ตโต้แทนอ๋อแต่แต,แต่แต่อีกอันอีกอีก,อก,อก,อกข้อมูลหนึ่งก็คือว่าถ้าไม่ใช่4ล้อ2.8จะไม่มีถ้าไม่ใช่ h ล e อ2.8จะไม่มี ถูกแล้วแต่ไม่มี <S <S ใช่ส่วนถ้าเป็นโฟร์วิวปุ๊บ2.8จะมีแต่จะเป็นเกียร์ออตโต้ถูกต้องครับอ๋อโอเคคือถ้าจะซื้อล็อกเเครื่อง2.8เนี่ยต้องซื้อในรุ่นโฟร์วิวเท่านั้น้อเท่านั้นนะครับแล้วก็ต้องไปล็อกคือไปเกียร์ออตโต้ด้วยต้องไปเกียร์ออตโต้ด้วยนะอ,อันนี้ครูมีทั้งสี่ประตูทั้งแครบเลยป่ะครูเลงทั้งสี่ประตูทั้งแคบเลยนะครับส่วนรุ่นรุ่นก็จะมีเหมือนเดิมนะของเดิมเนี่ยสมาร์ทแคบมันจะมี2.4 e-tas ใช่ไหมตัว แล้วก็ตัวเดิม2.8 G Good นะครับ4 w h e e Smart Cab เนี่ยก็ยังมีอยู่ตัวใหม่จะกลายเป็น2.8 High ก็ยังมีอยู่4 Wheel นะครับแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้แจ้งครับล็อกโคเกียร์ธรรมดา2.8เปลี่ยนเป็นล็อกโคเกียร์ออโต้2.8นั่นเองในรุ่น Smart Cab 4 Wheel อ่ะอ่ะต่อไปปีประตู4 w h e e ประตู4 w เป็นไงคุณเหลืองสีประตู4 Wheel นะครับต้องแจ้งว่าทุกอย่างเหมือนเดิมครับ ก็คือล็อกโค่ก็ยังมีเหรอทุกอย่างเหมือนเดิมเลยในรุ่น4ประตูโฟวิลนะฮะแค่เปลี่ยนจาก e กับ g นะครับเป็นนิดกับไฮแค่นี้ยแล้วล็อกโค่คุณหลวงล็อลกโค่ก็ยังมีปกติเพราะว่าตัว4ประตูล็อกโค่เนี่ยปกติในรุ่นโฟวิลนะครับมันจะเป็นเกียร์ออโต้อยู่แล้วไม่มีเกียร์ธรรมดาอ๋อคือเหมือนเดิมก็คือเทีเทียบได้ว่าล็อกโค่มีแต่เกียร์ออโต้ว่านะหรอถ้าเป็น4ประตูโฟวิลเนี่ยล็อกโค่จะมีแต่เกียร์ออโต้ครับสรุปก็ต้องเป็น2.8ด้วยใช่สรุปคือในรุ่นน4ประตูเี่ย รุ่นทุกอย่างมีเหมือนเดิมเพียงแค่เปลี่ยนจากตัวอ,อักษรครับตัว E กับ G เนี่ยเปลี่ยนเป็นมีเดียมกับไฮแค่นั้นเองครับอ๋อ G กับ E ใช่ใชประมาณนี้ครับจบแล้วจบแล้วม,มีแค่นี้แหละนะครับี่เราะจะมาแจ้งเนาะ ารายละเอียดคร่าวๆวันนี้คุณโอกับผมเนี่ยจะมาแจ้งข้อมูลแค่นี้หรือเปล่าครับไม่ไม่ใช่คุณเหรียไม่ไ,มได้ไดนะไม่ได้เนอะวันนี้เราจะมาบอกว่าตอนนี้เราเปิดรับจองแล้วครับผมแต่ลูกค้าถามว่าเอาแล้วราคาเท่าไหร่อ๋อเรายังไม่ตร้งเหมือนกันแต่ โอ้คิดว่ามันก็คงไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะราคาคือต้องแจ้งแต่ว่าราคาเนี่ยปรับขึ้นแน่นอนอนะครับ,บแต่คงไม่เยอะปรับปรับคงไม่เยอะนะครับผมทีเนี้ยลูกค้าจองได้เลยเพราะว่าราคาใกล้เคียงกับรุ่นเดิมนะครับที่ที่ติดปัญหาที่หนึ่งคือเรื่องของเงื่อนไขโปรโมชั่นอันนี้ต้องแจ้ง,งก่อนเงื่อนไขโปรโมชั่นส่วนลดอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้มากเข้าตัวเก่าแบบนี้เนาะ อย่าใช้คำว่าไม่ได้มากเท่าฮะใช้คำว่าต่างกันโดยทิ้นเชิงต่างกันโดยทิ้นเชิงนะครับคือถ้าเปิดตัวเดือนแรกเนี่ยอะกันอาจจะยังไม่แถมด้วยซ้ำนะครับเอาแค่มีฟิล์มพยาง์กอบป้ายไลเนอร์นี่ก็เก่งแล้ว มันก็เป็นทุกแบรนด์นะคุณเหลืองที่แบบว่าเปิดตัวแรกๆก็จะไม่ค่อยมีอะไรถูกต้องหรืออย่างนี้ก็ได้ครับก็เกิดลูกค้าอยากได้ประกันภัยอย่างนี้ก็ได้เ่ะรับจองกับเราเนี่ยซื้อผ่อนแล้วกันเรือแถมประกันภัยให้ต่อว่าอ่าใช่แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้ามองว่าเอ้ยมันต้องรออีกหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าใครอยากเป็นคิวแรกของประเทศไทยฉับคนแรกในตอยในหมู่บ้านอะไรเนี้ยจองเข้ามาได้เลยแล้วรับจองเขาเรียกว่าถ้าอยากเท่ก่อน นะฮะต้องต้องจองก่อนนะใช่นะอยากเท่ก่อนอยากขับก่อนจองก่อนเลยครับเงื่อนไขตามประกาศราคาตามประกาศจองได้เลยครับตอนนี้ประกาศอี่ีิกย้ำตอนนี้เรารับจองรีโมตัวใหม่แล้วเอ่ยยังไงเราก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแลวกดกระดิ่งกริ๊งเวลามีคลิปอัปเดตอะไรเนี่ยลูกค้าหรือท่านผู้ชมเนี่ยจะได้มีการแจ้งเตือนเข้าไปในคลิปตรงนั้นนะครับจะเป็นโอโตย่าตะพะเพือนแล้วก็ของตากล้องเนี่ยก็จะเป็นโตโต้าออนแอร์ครับขผงคุณเหลียอนะครับโอต้าพาทัวร์ครับ ลอชมของดีที่ไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ